จ้า
ค่ะเป็นไง
ปีนี้มาปีแรก
ใช่ค่ะปี
36 นาที
ปีเท่าไหร่อ่ะ
ที่
นิดๆ
ปี
สองปีแรก
ฮะ
สอง
ไม่แน่ใจว่า
มาปีพี่แอนนาเสือ
speed เขาเร็วเท่าไหร่นะ
จ้า
เป็นไงบ้าง
ใช่
เป็นไงบ้าง
คะว่าคุณพี่เขาทำอะไร
บรรยากาศวันนี้
ติดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้ทีมงานเช็ค
ก็ดีค่ะก็เช้าแต่ว่าก็ happy เพราะว่าแบบปล่อยพี่ๆเขา
เร็วจริงๆเร็วจริงๆ
อุ๊ยเขารู้แล้วสิว่าเราไม่วิ่งปล่อยพี่ๆทุกคนเขาแบบสตาร์ทเริ่มวิ่งกันแล้วก็แบบสนุกสนานเฮฮาแล้วก็
แทบจะไม่
แหม่
มาปีที่สองแล้วด้วยก็รู้สึกแบบว่าเหมือนเคยค่ะอบอุ่นแล้วก็ดีใจที่ได้มาเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้เท่ากับว่าอันดับหนึ่งนะฮะของทั้งสองประเภทนี้
เขาก็ได้มีการทำบุญด้วยปีนี้มากับ สถาบันมะเร็งเต้านมแห่งชาติ
วิ่ง
เข้าไปแล้ว
เอ้ยสถาบันมะเร็งแห่ง
ตอนเช้า
เรียบร้อย
ชาติ
วิ่งตอนเช้าดีเป็นเรื่องที่ดี
ดีค่ะก็สนับสนุนให้ทุกคนวิ่ง
วันนี้เรามาในฐานะกำลังใจเนาะให้ทุกคน
กำลังใจแรงสนับสนุนค่ะให้ทุกคนวิ่งใครก็ได้ที่ไม่ใช่เรา
แล้วงานนี้แบบยังไงคะแบบเห็นว่าเอายังไงมีรายได้ไป
ใช่ค่ะคือทาง
ทำบุญด้วย
Access Wise นะคะก็จะจัด Beauty Run ทุกปี ซึ่งก็เป็นเหมือน Charity ด้วยนะคะ เป็นการทำบุญด้วยอย่างปีนี้นะก็มี NCI มาร่วมด้วย แล้วก็รายได้ที่ได้จากกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะไปบริจาคให้กับมะเร็งเต้านมค่ะ เป็นแบบการทำบุญกันต่อไปร่วมกัน
ซึ่งเป็นโครงการของโอปออยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ Baba for Her ด้วยค่ะ ก็เลยดีใจมากที่ได้มาร่วมในวันนี้ค่ะ
Good energy ไหมคะ
ฝากถึง
เมื่อเช้า
อีกคน
บูธ
นี้ออกกำลังกายมาเหมือนกัน
นึงเข้ามาคุณสายฟ้าปะ
ข้างหน้าเวทีเลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ประมาณ 2-3 ท่าก็
ใช่ไหม มาแล้ว
สายฟ้าหรือเปล่า
คือเป็น warm up แต่ว่า warm ไปข้างเดียวตอนนี้ก็อาจจะมีความเป๋ๆนิดนึงก็ไม่
ใช่ไหมคะ สายตาดิฉันค่อนข้างยาว ใช่แล้วนะคะ
เอ
เป็นไร
สายฟ้านะคะเข้ามาเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ
อ
เขาวิ่งกันเร็วเนาะ
ตัวแทนจากเวที Mr.
เออ
อย่าบอกเลยพี่ลิต้าไหมคะ
International Thailand นะคะ
อะไรนะคะ
5
อย่าบอกเลยพี่
และนี่
กิโล
ลิต้าไหมคะ
คือ
เออ
10 โลหรือเปล่า
คนที่สองคนที่
เบาๆหน่อยโอปอสัมภาษณ์
เป้าเสียงลำโพง
สอง
อยู่
ใช่ไหมคะ
เราก็มองไม่ทันวิ่งกันเร็วมาก
ไม่เป็นไรค่ะเขาได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ถูกต้องค่ะเมื่อกี้ก็10 โลที่สองหรือเปล่าคะ
ขออนุญาตถาม
ค่ะ
ใช่นะคะเมื่อกี้คุณพี่เป็นคน 10โลคนที่สองนะคะ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Miss Universe Thailand เนาะที่มีการเปลี่ยนมือเจ้าของ
มาไล่ๆกันเลยฮะอันดับ 2
ค่ะ
ลิขสิทธิ์ค่ะ
ของทั้งสองประเภทนะฮะ
ใบปอเอ้ยโอปอลรู้สึกไงบ้าง
ปีนี้เจ้าสายเราก็ที่สองเหมือนเดิม
ก็โอเคนะคะ ก็เป็นแบบ new era เนอะการเปลี่ยนผ่านความจริงแล้วอะ
เหมือนเดิมเมื่อไหร่คุณจะที่หนึ่งล่ะคะ
ตอนที่เป็นในยุคแม่ปุ้ยเองเนี่ยจะบอกว่าก็มีหลายการเปลี่ยนแปลงที่เรา
เราก็ไปขิงเขาเนาะเขาที่หนึ่งเนาะเขาก็สุดยอดแล้ว
เออ
รู้สึกว่าก็เป็น
แล้ว
ไม่ใช่
new era เหมือน
ก็มีการ
ง่ายๆนะ
กันเพราะว่าแต่ละปีอะ
ซ่อมเล็กน้อยนะคะให้กับคุณพี่คนนี้นะคะที่เข้ามาเป็น
MUT เขาก็จะมีแบบธีมของเขาที่ไม่เหมือนกันเนอะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านที่
คนที่สองนะคะแต่เมื่อกี้คุณสายฟ้า แย่งซีนไปนิดหนึ่ง
ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากๆในครั้งนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ
แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีด้วยนะ
ทาง พี่ณ
ยินดี
ครับ
วัฒน์ทาง MGI ด้วย
ด้วยค่ะ
แล้วมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งท่านนะเข้าไปแล้ว
ที่ได้ถือลิขสิทธิ์ไปนะคะในปีต่อไปนี้
แสดงว่าเราเองก็ตามติดตามใช่ไหมว่าแบบจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะปี
ตามค่ะตามอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งเปลี่ยนผ่านเป็น New Era เนี่ยก็ยิ่งต้องติดตามเชื่อว่าทุกคนก็คงให้ความสนใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทางความจริง MGI ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงอยู่แล้ว Production อะไรเขาก็เลิศทีนี้เราก็รอดูความสนุกสนานของปีนี้ต่อไปค่ะ
พอมันเปลี่ยนถ่ายอย่างนี้โอปอได้ดู feedback ของแฟนๆบ้างไหมคะ หลายคนก็แบบเข้ามาให้กำลังใจ
มีก็มีเห็นค่ะก็ขอบคุณทุกคนคือเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากจริงๆก็เรารู้สึกแบบดีใจในฐานะทีม TPN ที่แบบทุกคนมีความสุขกับตลอดเวลากี่ปีที่ผ่านมาที่เราแบบทำทาง Miss Universe Thailand แล้วก็เวทีอื่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราได้มอบความสุขให้กับคนดูจริงๆก็ดีใจค่ะที่แบบทุกคนแบบ happy แล้วก็แบบจะคิดถึงเราอะไรเงี้ย
เรื่องที่คนห่วงโอปอลมากที่สุดก็คือเรื่องอำลาตำแหน่ง
ค่ะ
คน ปอมองตรงนี้ว่ายังไงหรือว่าจะได้หรือไม่ได้หรือว่ามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จะได้ไปไหมอะไรแบบเนี้ย
มีคนมาถามเยอะแต่ถ้าให้พูดตรงๆหนูก็ยังไม่คิดเพราะว่ามันก็อีกหลายเดือนแล้วเรารู้สึกว่าโอปอส่วนตัวได้หมดคือถ้าเกิดได้อำลาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วก็เป็นเรื่องดีในการแบบดำรงตำแหน่งของเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันเป็นการเปลี่ยนผ่านของยุคใหม่เนาะอันนี้ก็ต้องแบบแล้วแต่ทางผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่แล้วก็แล้วแต่ทางแบบผู้ใหญ่เขาคุยกันด้วยค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้เราเข้าใจเป็นอย่างดีทุกอย่างใช่ไหมคะเหตุผลทุกอย่าง
เข้าใจค่ะก็ชิลๆชิลๆค่ะ
มันจะเหมือนไม่เป็นการปิดจ็อบไม่สมบูรณ์หรือเปล่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้
ไม่ได้ไป
ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อำลา
ปิดความจริงเรารู้สึกว่าเราปิดจ็อบทุกอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนที่บินกลับมาถึงที่ไทยแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการดำรงตำแหน่งเนาะช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราไปที่ต่างประเทศแล้วก็ไปประกวดบนเวที Miss Universe อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆกับตรงนั้นแล้วก็ทุกอย่างที่ผ่านมาคือปิดจ็อบสมบูรณ์แล้วต่อไปนี้ก็คือต่อให้ได้อำลาไม่อำลาทุกโอปอก็ยังอยู่นะคะทุก
อืม
อ่า
คนอย่าลืมโอปอสุชาตา
เออ
แต่ถ้
เออ
เด็ดขาด
ามีโอกาสก็ดีนะ
ก็คือใน
ก็ดีค่ะเป็นแบบมันจะเป็นเหมือนอีก moment ที่เราได้ recall ความทรงจำหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา1ปีในการดำรงตำแหน่งก็คงเป็น moment ที่แบบ touch ใจแล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นมาก ๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ใจหายเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ
เร็ว
ตอนนี้คือแบบใช่การประกวดครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออเวลาผ่านไปไวค่ะ
กับความรู้สึกแฟนๆนางงามอะค่ะที่เขาก็ยังตามลุ้นอยู่แล้วเขาอยากให้เราได้อำลาตำแหน่งเนาะแต่ถ้า
อำลาตำแหน่ง
ค่ะ
มันไม่เกิดขึ้นก็คงจะแบบ
เสียใจ
เสียดายเสียใจอะไรเงี้ยเราอยากจะพูดถึงตรงนี้ยังไง
เสียดาย
พูด
บ้าง
กับแฟนๆ ใช่ไหมคะความจริงก็อย่างที่โอปอบอกว่าการประกวดการดำรงตำแหน่งในครั้งเนี้ยโอปอปิดจ็อบตั้งแต่ตอนที่ไปประกวดที่ Miss Universe แล้วแล้วก็เชื่อว่าตลอดระยะเวลา1ปีเราแบบหวังว่าจะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจอะไรเงี้ยสุดท้ายคือได้อำลาไหมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตแต่ว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับโอปอคือการดำรงตำแหน่งใน1ปีช่วงเวลาที่เราแบบได้ใช้ด้วยกันที่ทุกคนได้เห็นโอปอเติบโตแล้วก็ต่อให้ไม่ได้อำลาตำแหน่งเราก็ยังเป็น Miss Universe Thailand 2024 ต่อไปแล้วก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปใช่
สิ่งโอกาสการร่วมงานกับผู้จัดใหม่โอปอมองว่ายังไงบ้างคะสำหรับเรา
ได้ค่ะได้ถ้ามีโอกาสก็พร้อมค่ะเราพร้อมร่วมงานอยู่แล้ว
เสียดายไหมที่อาจจะไม่ได้เต็มที่หมายถึงว่าแบบจริงๆถ้าเกิดเป็น TPN แล้วอาจจะได้ร่วมทุกโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นตรงนี้อาจจะยัง
ค่ะ ก็ไม่นะคะไม่เสียดายก็อันนี้อย่างที่โอปอบอกว่าการร่วมงานต่อไปในอนาคตก็ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้จัดคนใหม่ด้วยเพราะว่าทางเขาก็เป็นส่วนในการตัดสินใจเนาะส่วนเราก็คือโอปอชิลๆอยู่แล้วเราแบบทำงานได้กับทุกคนอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรก็มีโอกาสเข้ามาเราก็พร้อมที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ไม่ แต่เห็นว่ามีลงคอนเกรสด้วย
ใช่ๆก็แสดงความยินดีค่ะเพราะว่าเราก็แบบเห็น moment ที่แบบแฟนๆเขา cap มาเนาะที่พี่ณวัฒน์เขาบอกว่าก็รอเวลาที่จะได้ทำ Miss Universe มาแบบ10 14ปีใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าดีใจกับเขาเพราะว่าวันนั้นเขาดูมีความสุขมากจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าด้วยแบบด้วยความอยากความมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ออกมาดีแน่นอน
ค่ะ
ก็เป็นจริงๆภาพ
ก็เลยแบบแสดงความยินดี
ที่เราลงคอนเกรสทุกคนก็แบบรู้สึกว่าเออมันก็ประทับใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยมีมิตรภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือปอรู้สึกว่าเราเป็น Miss Universe Thailand แล้วเป็นคนปัจจุบันด้วยแล้วเรารู้สึกว่าต่อให้แบบเป็นการเปลี่ยนผ่านในเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันคือเหมือนเป็น New Era ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆทุกปีก็ต้องพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่แบบเราจะแสดงค ความยินดีกับการเปลี่ยนผ่านครั้งใหม่นี้ใช่
อืมแต่เรื่องนี้พี่ณวัฒน์เขาบอกว่าไอ้เรื่องอำลาตำแหน่งก็คือรอวันที่23สิงหาถึงจะ
ก็ยังไม่ได้หมด
อันนั้นคือ
สามารถบอก
ยังไม่
final ใช่
ได้
ได้ใช่ค่ะเพราะว่า
ไหม final
ไม่ได้
ต้องดูหลายๆอย่างอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
ค่ะได้ก็ทุกคนรอติดตามพร้อมกันแล้วกันคิดว่าน่าจะได้รู้พร้อมกันว่าจะมีโอกาสได้มาแบบร่วมกันอำลาตำแหน่งไหม
อืมอัปเดตหนูหน่อยหลังจากนี้แฟนๆติดตามได้ยังไงบ้าง
ติดตาม ผลงาน
ก็ตามเดิมเลยค่ะ เรื่อยๆ ก็ทางตาม Instagram นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพจของ TPN Global เพราะว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูเรื่องเพจอะไรกันอีกทีนึงอันนี้ปอไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็เห็นมีโพสต์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูช่องทางการติดตามกันต่อไป แต่ว่าสามารถติดตามได้ตลอดที่ช่องทางส่วนตัวของโอปอแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบโปรเจกต์ปล่อยมาเร็วๆนี้ หลายๆคนบางคนอาจจะทราบแล้วที่เพิ่งไปถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอปล่อย on air แล้วก็ได้ดูพร้อมกันค่ะ
จ้ะ จริงๆโอปอกับ TPN สัญญาเหลืออีกปีหนึ่งหรือ2 ปีคะหรือว่า
สัญญาสองปีค่ะรู้สึกก็คือมีลำมือตำแหน่งแล้วก็มีแบบ
ค่ะ
artist 2 ปี
ค่ะ
ใช่ใช่
ก็ยังอยู่กับ TPN ไปสักใหญ่ๆเลย
ใช่สักพักใหญ่แต่2 ปีมันก็แป๊บเดียวอ่ะคุณแม่เอาดีๆก็คือรู้สึกแบบแป๊บเดียวก็ครบละ
เออ
แต่งานหนูก็ open ใช่ไหม เล่นละคร
Open
ได้เออ
อะไรตอนนี้คือได้หมด
Open ค่ะ Open ค่ะ
ทาบทามมากี่บทแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ
เรื่องละครมีลุ้นยังไงบ้าง
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนังมากกว่ายังไม่ใช่ค่ะเป็นภาพยนตร์มากกว่ายังไม่ค่อยมีละครแบบทาบทามทาบทามได้นะคะ
ภาพยนตร์
พร้อมเสิร์ฟเนาะแม่เนาะ
<laughs> พร้อมเสิร์ฟค่ะ
โอเ
อืม
โอเค
ค
ขอบคุณนะคะ
insert นะ insert